อิสราเอลปิดล้อม ส่งอาหารและความช่วยเหลือ ตัวประกันชาวอิสราเอลต้องอดอยากผอมแห้ง วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากวิดีโอที่น่าตกใจของตัวประกันชาวอิสราเอลที่โผล่ออกมาจากฉนวนกาซา นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ได้ร้องขอให้สภากาชาดเข้าแทรกแซงโดยด่วน เนทันยาฮูกล่าวหาฮามาสว่าทำสงครามจิตวิทยาและก่อวินาศกรรมตามข้อตกลงหยุดยิง ส่งผลให้ต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นภายในประเทศ ขณะที่การประท้วงปะทุขึ้น ครอบครัวของตัวประกันเรียกร้องให้มีการดำเนินการ ขณะเดียวกัน ฮามาสกล่าวโทษการปิดล้อมของอิสราเอลว่าเป็นสาเหตุแห่งความอดอยาก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล ได้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ไอ ซี อาร์ ซี เพื่อขอความช่วยเหลือในการช่วยเหลือตัวประกันในฉนวนกาซา ท่ามกลางกระแสความไม่พอใจจากวิดีโอที่เผยให้เห็นตัวประกันสองคนผอมแห้ง สำนักงานของนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เขาได้พูดคุยกับจูเลียนเลริสัน ผู้ประสานงาน ไอ ซี อาร์ ซี ประจำภูมิภาค และได้ขอให้เขามีส่วนร่วมในการจัดหาอาหารให้กับตัวประกันของเรา และการรักษาพยาบาลโดยทันที ไอ ซี อาร์ ซี ระบุในแถลงการณ์ว่า รู้สึกตกใจกับวิดีโอที่น่าสยดสยอง และย้ำข้อเรียกร้องที่ต้องการให้เข้าถึงตัวประกัน เพื่อตอบโต้ กองกำลังติดอาวุธของฮามาสได้กล่าวว่า จะอนุญาตให้หน่วยงานเข้าถึงตัวประกันได้ แต่จะต้องเปิดเส้นทางมนุษยธรรมสำหรับอาหารและความช่วยเหลือ ทั่วทุกพื้นที่ของฉนวนกาซา
กองกำลังทหารกัสซัมของฮามาสได้เผยแพร่วิดีโอของเอวิยาตาเดวิด เชลยศึกชาวอิสราเอล
ในวิดีโอความยาว ห้า นาที เดวิดซึ่งดูผอมโทรมบรรยายถึงความอดอยากอย่างรุนแรง เขากำลังขุดหลุมฝังศพของตัวเอง ขณะเดียวกันครอบครัวของเดวิดได้เรียกร้องให้อิสราเอลและประชาคมระหว่างประเทศมั่นใจว่า เขาจะได้รับอาหารและได้รับการปล่อยตัวจากการถูกกักขัง ฮามาสได้ทิ้งระเบิดลูกใหม่ หลังจากเผยแพร่วิดีโอน่าตกใจของตัวประกันชาวอิสราเอล เอฟยาตาเดวิด และรอมบราสลาฟสกี้ โฆษกอบูโอไบดาประกาศว่าตัวประกันเหล่านี้ไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆ และได้รับอาหารเช่นเดียวกับนักรบและพลเมืองฮามาส นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกล่าวว่า ฮามาสทำให้ตัวประกันอดอยากเหมือนนาซี โดยกล่าวว่าวิดีโอเหล่านี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อฝ่ายเท็จ ที่มุ่งทำลายขวัญกำลังใจของอิสราเอล อิสราเอลวางแผนผนวกดินแดนทั้งหมดของกาซาหรือไม่ อิสราเอลเดือดหลังฮามาสและ พี ไอ เจ เผยแพร่วิดีโอน่าสะเทือนใจของรอมบรัสลาฟสกี้ และเอวิอาตาเดวิดตัวประกัน ซึ่งทั้งคู่ดูหิวโหย ซีดเซียว และผอมแห้ง ตามรายงานของอิสราเอล รัฐบาลเนทันยาฮูกำลังโน้มเอนไปทางการขยายปฏิบัติการทางการทหารครั้งใหญ่ในฉนวนกาซา รวมทั้งการยึดครองฉนวนกาซาทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ฮามาสกำลังถูกกดดันจากทุกฝ่าย อิสราเอลและฮามาสจะเจรจาข้อตกลง หรือเริ่มต้นสงครามรอบใหม่ในฉนวนกาซาหรือไม่